สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะมันจะเป็นคลิป Vanguard D ไฟภาษาไทยค่ะ จะเป็นการเจอกันระหว่าง deck สีเหลือง เคเทอร์แซงค์ทัวรี่ค่ะ เป็นเฮกซาออฟและเป็นสีแดงค่ะดราก้อนเอมไพร์จะเป็นสายเนวาน่า
โนวาน่า
เราจะมาดูกันว่าสอง deck นี้ deck ไหนจะชนะไป
นะครับ เอายิงชุบ ชุบ
พยายามเริ่มก่อน เปลี่ยนไปเดียว
สามใบเลยครับ อ่ามือขึ้นอย่างนี้ นะครับเป็นการ์ดซันไรเอก
ไทคอนเน็กซอสเซเลต ทิ้งมือหนึ่งใบ ไลท์ผ่านเลย
ตัวตัวหนึ่ง ที่ไม่นี่ครับ ไลลีโนเริ่มหลังตัวหนึ่ง สกิลเมื่อถูกทิ้งในเทิร์นเอาเข้าโซได้ แล้วก็ไม่มีอะไรดีเลย
ไม่ป้องกัน
แปดพันร้อยเช็คทิกสตาร์ครับ
ไม่มี
พันเลย
เทิร์นจั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งบีดอเดอร์ ไลท์เคาน์เตอร์บัสจั่วหนึ่ง
ครับผม
เพนคิลเลอร์ สิบแปดแวนการ์ด
เข้าเลย
เช็ค ไม่มี
แล้วมาเช็คพอนทิกเกอร์ครับ
สกิลเพนคิลเลอร์ จั่วอีกหนึ่ง
ครับผม
ผ่านเลย
เทิร์นตัวหนึ่งครับ ทิ้งทิกสตาร์ ไล่ไปเลยอยู่ สกิลของลีโน คอทิกสตาร์จากกองครับ นี่ครับ จากนั้นก็ โอเวอร์เดสเป็น เวเลน่าอารุครับเคาน์เตอร์บัสหนึ่งบวกห้าพัน แล้วก็จั่วสองใบ จั่ว จั่วโอ้ย ลีโนตีครับหมื่นสองมันตีบวกสองพัน
ไม่ป้องกัน
ได้เช็ค คิริคอลครับคีย์แวนพลังให้เลีย
ฮิวทิกเกอร์ ฮิวได้พลังแวน
โอ้
ใบที่สอง คิพลังแวน
โอเคงั้นเก็บเลย ผ่านครับ
สแตนจนหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเกตหนึ่ง ไลท์ สกิลดูสามใบ เรียงตามใจชอบ
ครับผม
แวนตีค่ะ
โอ้โห วันตี ถ้าปล่อยเข้าหมดเลยสองได้ออแวนแน่ มันก็ปล่อยไปเลยแล้วกัน
ไม่มี trigger
เฮ้ยโดนหลอก อะไรวะฮิวครับ พลังให้ แย่ละ ให้อารุกครับ
ตี van hit เทค
ตีแวนให้หมื่นห้า
ผ่านไป
เต็มจั่ว ทิ้งมือหนึ่ง อะไรวะเนี่ย ทิ้งคิริคอลครับ ไลท์เป็นโนวาน่าโซบะหนึ่งของ เอ ยู ครับ หาเวเลน่าจากกองขึ้นมือ นี่ครับ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งของโนวาน่า ไม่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  ทิ้งคิริคอลสิ คอทิกสตาร์แล้วก็โอเวอร์เดสเป็นเวเลน่า แวนตีครับเคาน์เตอร์บันหนึ่งบวกหมื่นให้กับตัวเองแล้วก็โอเวอร์เดสทุกใบ สองหมื่นสามครับ
การ์ดโอเวอร์ทิกเกอร์
โอ้มิดเลยต่อได้ครับ วาริเต้คิริคอลให้ข้างนี้เลย อันนี้ตีวันบวกอีกหมื่นครับเป็นสี่หมื่นสองคลิ
ทิ้งมือหนึ่งใบ ให้คิวหมด
อันนี้สองหมื่นขอหมื่นเดียว ทานเลย
ตัวหนึ่ง เพอร์โซนาไลท์ค่ะตัวหนึ่ง แถวหน้าบวกหมื่น ลงค่ะ
อ๋อเอาแดงไปทำอย่างนี้นี่เอง
สกิลแวนเคาน์เตอร์บาร์โซบาร์หนึ่ง แสดงค่ะเป็นฟอนทิกเกอร์
โอเค
แบทเทิลเลย
มาเลยครับ
ยี่สิบสามแวนการ์ด
ยี่สิบสาม หมื่นห้าก่อนแล้วกัน
แวนตี ยี่สิบสาม
ไม่กาดครับ
ฟอนทิกเกอร์ค่ะแถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็เลือกหนึ่งตัวบวกอีกหนึ่งหมื่น
ครับ
ได้ทิกเกอร์สองเคาน์เตอร์บาร์สแตน
โอเค แล้วก็บวกห้าพัน
เซคันด์เช็ค ไม่มีไฟนอลเช็ค ฮิว
โอ้ย เป็นใบที่ไม่อยากโดน
หมื่นให้โฟซาโดค่ะ แล้วก็สิบสามยี่สามสิบสามสี่แปดสิบสามยี่สามสามสามสี่สาม อืม
โอเค อันนี้หนึ่ง damage ครับ ทิกสตาร์
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด ไป
ห้าหมื่นสามฮิตมีเทค
เออว่ะ ไม่เป็นไร ฮิตเลย ฮิวฮิวได้ครับ
เคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่งโซชาร์จหนึ่ง ผ่านเลย
เอาเลยครับ stand ตัวหนึ่งครับ Persona ride ครับ เป็นโนวาน่าตัวหนึ่งใบ overdress ครับ เป็นวาเรียนเต้ ใบนี้มันช่างน่ารำคาญจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดมันใน turn นี้ counter blast หนึ่งของ vanguard ด้วยโฆษณามาเป็นสองหมื่น สองหมื่น สองหมื่น ไอ้นี่เทคตัวเอง บวกตามไส้ ไส้มีสองใบบวกอีกหมื่น สามสิบสามครับ
แวนเนอะ
เดี๋ยวคนใช่ครับ van อันนี้ถ้าตี van บวกอีกหมื่น
ไม่กะ ไม่กะ
twin drive เออเกอร์ เกตหนึ่งไม่มีอะไรเลย
ไม่มีบิตติว
ตี vanguard เมื่อตีบวกอีกหมื่นแล้วก็สามารถทำ skill ครับ จ่ายสอง soul blast ได้ ดูตัวแป๊บ อ่ะ นี่ไฮ rear guard ได้ใบหนึ่ง retire สี่หมื่นครับ อีกข้างสี่หมื่นสามถ้าฮิตมีเทคด้วย สี่สามมีเทคครับ อื
อืม
โอเคครับผ่านเลย
จน เพอร์โซนาไรค่ะ
เพอใช่ไหม เปิดจริงด้วย
ฐานะบอกรายล้าน
เดี๋ยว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  นับหกร้อยล้านเลยเหรอ ลงคีด้วย
โซบัสหนึ่งของแหวน
จะโชว์อะไรจ๊ะ โชว์คีหรือ front ดีจ๊ะ front ด้วย เอาพลังสู้เหรอ
สามหมื่นหนึ่ง ได้บวกหนึ่งด้วยอืม
สามโอ้แต่มันเป็น front นี่นะ ข้างนี้มันจะเบา ถ้าอย่างนี้ ชึบชึบชึบ กาดหงอไงว่า ได้อยู่ สี่สิบแปดสิบห้าพันห้าสิบสาม สามหนึ่งห้าสิบสามสามได้
อืม แถวหน้าบวกหมื่น
เทคแวนก่อน
เทคแวนได้หนึ่งตัวบวกหมื่น อึ๊บ เทคเช็ค ไฟนอลเช็คไม่มี
โอเค
เพนคิลเลอร์
สามสามครับสามห้า
ตีตัวนี้ค่ะฮิเทค
อันนี้ยังยี่สิบสาม
หรอหรอยี่สามหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ตีนั่นแหละขอหมื่นหนึ่ง
ก็ปล่อยไปเลย
เอ๊ะนี่นี่สามสามอยู่ยี่สามขอหมื่นห้า
ขอหมื่นห้าแต่ปล่อยเลยเอาเลย
ตีแวนสี่สิบสาม เอ๊ะสี่
อันนี้ฮิตแหง่แดมชาร์จด้วยนะ
งานเดมชาอืม
กดชาร์จอะไรจ๊ะอู้ชาร์จมอนนะ
สามสิบห้า
ปล่อยเลยทีเดียว ไม่มี
ผ่าน
ที่เราต้องรีบปล่อยเลยเพราะว่าเรากาดไปได้ไงล่ะเป็นจั่วครับ Persona Light จั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งของ Vanguard ทิ้งเป็น ไอ้นี่ คอเท็กซ์ตาจาก drop zone skill ออกเข้า soul แล้วก็ ลงเวลีน่าเฉยๆเลย
โอเคดูแลตัวไหน
สิบห้า Vanguard ครับ
ไม่มี
สอง soul blast ครับ superior overdress เป็นเออร์เกอร์งาน damage Vanguard ตีครับ counter blast หนึ่ง สองหมื่น สองหมื่น ใช่แล้วก็อันนี้บอกว่า continue ถ้าอยู่สภาพ overdress จะบวกไป อีกหนึ่งหมื่นครับแล้วก็ shield ด้วยก็บวกหนึ่งหมื่นเช่นกัน
อืมงั้นต้องไม่กัดแหวนเข้าเลย
ทวินได้ครับ พี จี พี จี
ไม่มี
อันนี้ทำอะไรไม่ได้อันนี้สามหมื่นอันนี้สี่หมื่นเอาสี่หมื่นก่อน
อืม
สามหมื่น
ฟอนทิกเกอร์
หันเลย
ไม่มีเพิ่ม สกิล ดูหนึ่งใบ ไว้ล่างมีไหม อืม ไว้ล่าง
เอาสองพัน
โซบัสหนึ่ง ดูท็อปเด็กสองใบ
ครับ
ไม่เกินสองใบ ไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้ บนหมดเลย
โอ้โหแปลว่าเธอนี้พลังมหาศาลแต่ว่าดีว่าได้ พี จี มา
ตีเวียน
เลยสบายใจอ่า พี จี ทิ้งวาเรียนตี
ขีด แล้วก็ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ทิกเกอร์ข้างนี้ เขาจะบาร์หนึ่งได้ทิกเกอร์บวกอีกหมื่น
ก็เพิ่งได้ พี จี มาสองใบนะครับให้พลังอัดข้างเดียวอย่างนี้จะดีเหรอครับ
ข้างนี้หมด
ทำไมต้องเป็นใบนี้
ฮิวหนึ่งแดด
ครับมาเลย
แล้วก็พาร์ทหนึ่งได้ trigger บวกอีกหมื่นไม่ติดหนึ่งครั้งต่อเทิร์น
ไม่ติดครับ คือจะเอา พี จี ให้ได้ใช่ไหม
ห้าหมื่นสองที
เอาไป อยากได้ก็เอาไป
สิบห้ายี่ห้าสามห้าบวกสองพันสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด อืม ถ้าคิดไว้เผื่อเทอร์นหน้า โอเวอร์กัด
ผ่านเลยค่ะ
stand ครับ จุดหนึ่ง Persona Ride จุดหนึ่ง ทิ้งหนึ่งครับ call ทิกสตาร์จาก drop zone จังหวะนี้ต้องเล่นท่าเดิมแล้ว ผมจะ Persona ไอคนนี้จะบวกนอก เจอ หมื่นห้าครับ ขอห้าพัน
สิบ
สอง soul blast ครับ โอเวอร์เดย์เป็นเออร์เกอร์ไงดำหนึ่ง วันตีครับ counter blast หนึ่งบวกหมื่นบวกหมื่น
ออกมาสองใบมีโอกาสออกอยู่
แล้วก็บวกอีกคนละหมื่นจากเทค สามหมื่นสามครับ ข้างละสี่หมื่น
แวนไม่กัดค่ะ
สวิตได้ คิริคอลคีแวนครับ พลังข้างนี้ ไม่มีครับ
ฟอนต์แถวหน้าหมื่น ขี
โอเค
อ่าจบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปไฟระหว่างเฮกซาออฟค่ะและเวอร์ลีน่า ก็เป็นเวอร์ลีน่าชนะไปสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วันนี้พี่เอยากับพี่โอ๊ตขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย